ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาพบกับเราเกแล้วนะคะ เย้ หลังจากที่หายไปนานมากแบบหลายเดือนมากเลยนะคะ เพราะว่าเรา ไม่รู้จะทำคลิปอะไรบวกกับไม่มีเวลาว่างที่จะทำด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งก็ หยุดเรียน เอ้ยไม่ใช่หยุดเรียน มันเป็นวันหยุดนะคะ แล้วก็เป็นวันเด็กด้วยก็ Happy Children's Day นะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันเด็กเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ทำตามชื่อคลิปเลยนั่นก็คือเอ่อรีวิวลิปที่ชอบมากที่สุด เก้าแท่งปะเออเก้าแท่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดเก้าแท่งที่เราชอบนะไม่รู้ทำไมถึงเก้าทำไมไม่สิบไปเลยล่ะเก้าเลขสวยนะคะเออ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากอันแรกกันเลย อันนี้นะคะจะเป็นแท่งแรกนะคะที่เราชอบนะ คืออันดับเก้าใช่อันนี้เราเรียงอันดับมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี้จะเป็นของ ของ Innisfree นะคะใช่ซึ่งตอนแรกอะที่เราซื้อมาเพราะเราชอบสีมันมากแล้วเนื้อมันก็ดีด้วยแต่พออยู่ไปนานๆอะเรารู้สึกว่ามันเหลวนะคะแล้วก็ตอนแรกอะคือมันเลอะ เต็มขอบนี้เลยนะคะทุกคนเนี่ยเนี่ยแล้วคือเราเพิ่งไปเช็ดมาแต่คือตอนแรกมันเลอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหลวแล้วมันก็เหนียวเหนอะมากเลยนะคะแต่ว่าสีโอเคนะถ้าทาอ่อนๆคือดีมากจะเป็นลิปจิ้มจุ่มนะคะแบบนี้เห็นไหมหัวของเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะทาให้ดูนะคะว่า สีคือแบบเข้มมากคือแดงแบบแดงแปรดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขา เนี่ยคือมันออกเป็นเนื้อติ้นบวกกลอสบวกอะไรซัมติงนะคะซึ่งเราไม่รู้อะแต่กลิ่นหอมใช้ได้นี่จะเป็นแท่งแรกนะคะที่เราชอบอันนี้เราไปซื้อมาจากแถวแถวสยามนะคะแต่เราไม่รู้ชื่อร้านว่าร้านอะไรนะก็ ก็เช็ดออกนะคะทำไว้ก็เช็ดออก <laughs> เนี่ยมันยังเป็นแบบสีอย่างนี้อยู่เลยอะคือมันล้างยากมากเลยนะอืมเป็นอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เลยอะทุกคนแปะนะคะเมื่อกี้จะทำมือผิดก็จะเป็นตัวนี้เลยจะเป็นสะสินะคะเป็นลิปแมทนะก็จะเป็นสีสองศูนย์หนึ่งนี่สองศูนย์หนึ่งนะคะซึ่งสีนี้มันคือชื่อ
แท่งที่
Pretty Peach นะคะก็ชอบนะเพราะว่าสีมันน่ารักแล้วก็เนื้อดีมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ทาตัวนี้นะเพราะว่ารู้สึกเรารู้สึกว่าเนื้อมันหนาเกินไปสำหรับแบบ everyday look อะไรแบบเนี้ยนะคะก็เลย เอาไว้อันดับแปด ก็หัวของเขาจะ ก็เป็นลิปจิ้มจุ่มธรรมดาเนาะเดี๋ยวทาทาทาให้ดู อ่าคือเราว่าหลายๆคนนะชอบสีนี้นะเพราะมันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าสีมันออกชมพูส้มๆนิดนึงอะเนี่ย ก็สีสวยใช้ได้เลยนะคะ มันจะประมาณเนี้ย แล้วก็เนื้อดีมากๆด้วย ก็ กลิ่นออก เครื่องสำอาง <laughs> นี่จะเป็นแบบประมาณนี้ อันดับที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย อันนี้จะออกกึ่งลิปมันนะ นี่ ลิปมันมีสีอะไรประมาณนี้นะคะ ของ Innisfree นะคะ อันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเบอร์ศูนย์สาม ก็ มันจะเป็นลิปแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่จิ้มจุ่มอ่ะ จะเป็นแบบ อย่างนี้ นี่สีของเขาก็จะประมาณนี้ เรารู้สึกว่าตัวนี้กลิ่นหอมมากเลยนะ มันออกแบบขนมยังไงไม่รู้อ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสวอชให้ดู อันนี้จะไม่เข้มมากนะคะ จะออกเนื้อลิปมันเลย นี่ สีสวยนะ คือทาแบบไปโรงเรียนได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าทาเยอะมันก็จะเข้มนะคะ ถ้าทาน้อยก็จะแบบมีความแบบลิปมันนิดนึง แล้วก็มีสีหน่อยๆนะคะ ก็ตัวนี้ก็ชอบมากๆ แต่ว่าไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้ทาตัวนี้หรอกนะคะ เพราะว่าเรามีอันดับหนึ่ง favorite ของเราเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อของเรานะคะ
อันดับที่หก
ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นโอไมตินนะคะ อันนี้เป็นสีศูนย์ห้านะ ซึ่งเป็นลิปจิ้มจุ่ม ใช่ แล้วว่าแพ็กเกจมันน่ารักมาก แล้วก็อันเล็กๆพกพาง่ายด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นหัวจิ้มจุ่มธรรมดาเนาะ เดี๋ยวทาสีให้ดู อันนี้มันจะออกแบบสี เอ่อ แดงๆ อิดๆ หน่อยๆนะคะ แดงๆแบบตุ่นๆอะ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเรียกยังไงอะ แต่เราว่ามันสวยมากเลย เนื้อก็ดีมาก จะออกเนี่ยแดงๆ ส้มๆ อิดๆ ตุ่นๆ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดว่ายังไง แต่มันสวยมากเลยนะ นี่ ก็กลิ่นหอมนะคะ เราชอบกลิ่นตัวนี้มาก มันกลิ่นเหมือนแบบวานิลา เออ หอมมาก หอมมาก ก็เนื้อดีมากด้วย ก็อย่าลืมไปหาลองซื้อกันมาใช้นะนะคะ
อันดับที่ห้า
เราภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าชอบทั้งแพ็กเกจ ชอบทั้ง เอ่อ กิมมิคข้างในของมันน่ะ คืออันนี้ดีมาก เราชอบมาก ก็สนับสนุนโดย Banggood ดอท คอม อีกแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ส่งมาให้เรารีวิวนะคะ เพราะว่าเราชอบมาก โอเค นั่นก็คือ นี่ ดูแพ็กเกจ แพ็กเกจแบบ princess มากแก คือมันแบบเจ้าหญิงมาก ชอบมาก ดูดิ ดูความแบบละเอียดมาก แบบทำอย่างเงี้ย สวยอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู ชึบ นี่นะคะ จะเป็นลิปแท่งแบบนี้ ตึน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  มันเป็นแบบลิปดอกไม้แบบนี้ คือสวยมาก สวยแบบเลิศมาก แล้วมันคือลิปมันนะคะ เห็นอย่างนี้คือนางคือลิปมันนะจ๊ะ แล้วก็แอบมีสีแบบชมพูนิดๆด้วย โอเค กลิ่นหอม กลิ่นหอม กลิ่นเหมือนลูกพีช ใช่ กลิ่นพีชเลย ก็เดี๋ยวลองสวอชให้ดูนะคะ มันตอนแรกอะทาไปอะไม่มีสีเว้ย แต่ว่าพออยู่ไปสักพักอะไม่ถึงหนึ่งนาทีอะมันมีสี เห็นปะ เนี่ยตอนทาตอนนี้ยังไม่ค่อยมีสี เดี๋ยวเรารอเวลาสักพักนะคะ เห็นไหม คือมันมีสีชมพูบางๆเนี่ย ตรงเนี้ย ซึ่งทาไปโรงเรียนได้เลยนะคะ ตัวนี้แนะนำมากๆ แล้วก็เนื้อแบบให้ความชุ่มชื้นด้วยอ่ะ อืม แล้วก็สีแบบน่ารักมาก แบบสามารถทาไปโรงเรียนได้ เดี๋ยวอันนี้เราทาให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะคะ ก็ มันเป็นลิปมันจริงๆ เนี่ย สวยมากเลยนะ คือมันมีความเงา แล้วก็มีความแบบ ทำไมรู้สึกชอบไปดูฝั่งนี้ เออ กล้องมันอยู่นี่ไง อืม มีความแบบมันนะคะ แล้วก็มันมีสีด้วย ไม่รู้เพื่อนเห็นไหม แต่ว่ามันมีสีนะคะ อืม ดีอ่ะ ตัวเนี้ย ก็ใครสนใจนะคะ ไปซื้อได้ที่ banggood dot com โอเค โอเค <laughs> ไม่แพงนะคะ ตัวนี้ แต่เราไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่า
อันดับที่สี่
ไม่แพงแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย จะเป็นลิปติ้นของ Intuit นะคะ เป็นเจลติ้นเห็นเปล่า เนี่ย มันเขียนว่าเจลตินนะคะ แล้วก็เป็นของ Intuit ซึ่งตัวเนี้ยเมื่อก่อนอะเราใช้บ่อยมากไว้แบบทาแก้มก่อนไปโรงเรียนนะคะ มันคืออะไรที่ทาแก้มได้แปดชั่วโมงนี่แหละ เหมือนอยู่แปดชั่วโมงแป๊บนึงแปด hour wear นะคะนี่ คือมันสำหรับไว้ทาแก้มอะแบบโดยเฉพาะอะอืม แต่ทาปากได้ด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่าทาแก้มแล้วมันมีความติดทนถึงเย็นนะคะ แบบชมอมชุบแก้มดูเลือดฝาดอมชมพูถึงเย็นอะเออ อันนี้ดีมาก ก็จะเป็นจิ้มจุ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวลองทาสีให้ดูเนาะ อันนี้มันจะออกเนื้อเจลๆนะคะ แล้วก็ เนี่ย ประมาณนี้ นี่ จะประมาณนี้เลยนะคะ สีก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้หน่อยๆ มันจะไม่เข้มมาก แล้วก็เนื้อจะบางๆเบาๆ ซึ่งชอบมากนะคะ ตัวนี้ แนะนำแนะนำ เนี่ยเห็นปะ คือตัวเนี้ยลบแล้วยังไม่ออกเลยอะ คือแบบมันต้องใช้แรงมากๆเลยอะถึงจะออก เนี่ย ขนาดอันเนี้ย <laughs> ลบยังไม่ออกเลยอะ คืออยากจะบอกถึงความติดทนจริงๆนะคะตัวนี้ตามแล้วนะคะ
ต่อมาอันดับที่สาม
ก็เราชอบเป็นตัวนี้ แพ็กเกจมีความหลุดลอกแล้ว <laughs> เพราะว่าเห็นถึงความใช้บ่อยเห็นปะ มันหลุดหมดแล้วอ่ะ ดูดิ ตรงเนี้ยจริงๆมันมีแบบเขียนว่า you and me นะคะ มันหลุดแล้ว แต่ตอนแรกแพ็กเกจมาสวยมากเลยนะ คือลิปแบรนด์น้องยูกับเมจินะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้ตาม IG นะคะ นี่ ไม่ได้สปอนเซอร์หรอกแต่ว่า <laughs> มันดีก็เลยบอกต่อเนาะ โอเค เดี๋ยวลอง นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเนื้อ tint เลย tint น้ำ water tint เลยนะคะ โห สีแบบ สีนางสุดยอดมาก อันนี้เราใช้อยู่ทุกวันก่อนไปเรียนนะคะ ก็ทาแก้ม ทาปากนิดนึง นี่ สีของเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสีเชอร์รี่นะคะ ของเขามีทั้งหมดสามสีคือลิ้นจี่ เชอร์รี่ แล้วก็พีช ซึ่งตัวพีชอะมันออกใหม่มา แต่ว่ายังไม่ได้ลองเลย ก็เราชอบสีประมาณเนี้ย อืม ไม่ค่อยชอบสีส้มๆอะ เราชอบสีประมาณแดงๆนิดนึง ชมพูนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ดีมากๆ เนื้อดีมากๆ ติดทนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ต่างจากเมื่อกี้เลยจ้า ดูจ้า ลบไม่ออกจ้า <laughs> เนื้อติ้นอะไรแบบเนี้ย คือเรารู้สึกว่ามันออกยากมากเลยนะ ถ้าสำหรับอันที่ติดทน แล้วดูสำลี <laughs> สุดยอด ความติดทนนี่ยกให้อันดับหนึ่งเลยนะคะ เรื่องสีก็อันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ชอบชอบสีสวยอันดับที่สองกันแล้วนะคะ
มาถึงอันดับ
ตัวนี้ก็ไปโรงเรียนใช้เติมทั้งวันนะคะ แบบวันไหนแบบว่าเออมีเวลาแล้วก็ปากซีดก็ใช้ตัวนี้ก็คือนี่ ทรี ซี อี นะคะ เป็นลิปจิ้มจุ่มนะ เป็นเนื้อแมตต์นะคะ ก็แพ็กเกจน่ารักมาก จะประมาณนี้สี มันคือ ทรี ซี อี สีเบอร์ Enjoy Love นะคะ เราไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะ แต่ว่าตัวนี้ดีมาก แล้วก็สีน่ารักมากๆ ก็เป็นลิปจิ้มจุ่มเหมือนกันนะคะ สีแบบน่ารักมาก แล้วก็กลิ่นหอมมาก แล้วว่าตัวนี้มีความคล้ายกลิ่นของโอไมตินนะคะ นี่ สีของเขาจะเป็นแบบนี้ น่ารักมากดูดิ มันจะออกแบบชมพูชมพูน่ารักเลยอะ่ะ อืม ตัวนี้ก็ชอบมาก แล้วก็เนื้อดีมาก ทาไปโรงเรียน เออ ทาเติมระหว่างวันได้นะคะตัวนี้แนะนำของเราแล้วนะคะ
มาถึงอันดับหนึ่ง
หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงว่า ฮะ ดูมาตั้งนาน อันดับหนึ่งคืออันนี้หรอ คืออันดับหนึ่งที่เราชอบอะเพราะว่าเราใช้ทุกวัน แล้วก็เรารู้สึกดีกับมันนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบไม่เคยผิดหวังเลยที่ซื้ออันนี้ตุนมาหลายอันมาก <laughs> นั่นก็คือ นี่ จะเป็นวาสลีนนะคะ เป็นลิปมันนะ วาสลีนลิปบาล์มนะคะ ซึ่งต้องเป็นสีนี้ด้วยนะที่เราชอบนะคะ ก็คือ Rosy Lip นะคะ เป็นสีแบบออกชมพูอ่อนๆอะ ซึ่งเรารู้สึกว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมาก แล้วก็สี เออ มันมีสี เดี๋ยวทาเลย เนี่ย เห็นถึงความใช้บ่อยปะ เหลือก้นแล้วอะ แต่ว่าเราซื้อตุนเยอะนะคะตัวนี้ ก็ทาแล้วรู้สึกว่าปากไม่แห้ง อืม ก็ต้องไม่แห้งสิ เพราะมันคือลิปมันใช่ไหม อืม ตัวนี้ดีที่สุดที่เราเคยใช้มานะคะ ทั้งแบบลิปมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีลิปมีสีอะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ เพราะเรารู้สึกว่ามันออกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ซึ่งดีมากๆ อืม ตัวนี้แบบที่หนึ่งในใจเลย ที่หนึ่งในใจคุณเลย <laughs> นี่นะคะ ก็หาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อง่ายเหมือนกัน ก็ตามนั้นจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะ
ก็แหละ
ก็ถ้าเพื่อนชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวจะพยายามอ่านแล้วก็ถ้าไหนทำได้ก็จะทำให้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
You just wanna
Attention, you don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never giving over you.